สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports เริ่มต้นด้วยข่าวของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับหลังจากที่มีข่าวไม่พอใจนะครับกับทางด้านเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมซึ่งซาลาห์บอกว่าเขาไม่ต้องการที่อยากจะไปพูดอะไรนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการเติมเชื้อไฟเศร้าเฉยๆครับ ต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่นิ่งๆครับ ก็มีรายงานข่าวนะครับบอกว่าทางด้านลิเวอร์พูลอาจจะมีการพิจารณาขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ได้นะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เพราะว่าสัญญาของเขาก็จะหมดลงในฤดูกาลหน้าด้วย150 ล้านปอนด์ครับนั่นคือราคาค่าตัวที่ลิเวอร์พูลคาดว่าจะได้ถ้าหากสามารถจะขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้โดยทีมที่ยังคงต้องการอยากจะได้ตัวเขาอยู่ก็เป็นทีมในซาอุนั่นเองครับก็คือทางด้านอัลอิติฮัด เคยยื่นข้อเสนอมาแล้วนะครับและลิเวอร์พูลนี่ก็ปฏิเสธไปแล้วด้วยรอบนี้บอกว่าไม่มีเจอร์เกนคล็อปแล้วนี่ทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟอร์มก็ไม่ดีด้วยน่าที่จะโดนขายออกจากทีมแต่ปรากฏว่า The Athletic ครับแหมสำนักข่าวชื่อดังนะครับซึ่งก็มีความน่าเชื่อถือสูงออกมาบอกว่าเจอร์เกนคล็อปจะออกจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ในขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลครับ เขาไม่แสดงสัญญานะครับไม่ได้มีความคิดที่จะออกจากลิเวอร์พูลเลยแต่ที่ทางด้านสโมสรนี่ก็ต้องการอยากจะให้เขาอยู่กับทีมต่อไปครับอาร์เน่สล็อตเดี๋ยวจะเข้ามาคุมทีมแทนเจอร์เกนคล็อปนะครับในฤดูกาลหน้าเดี๋ยวมาดูครับว่าทางด้านสล็อตกับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่จะสามารถจูนเข้าหากันได้หรือเปล่าและจะเรียกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของซาลาห์กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าแม้แต่ว่าอายุก็เยอะแล้วนะสำหรับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ31 ปีแล้วอ่ะโอ้31 ปีนี่ถ้า150 ล้านน่าสนนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวได้ติดระบุนะครับว่าเป็นทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองเนี่ยไม่ต้องการครับที่จะย้ายออกจากสโมสรครับ ตอนนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ก็นำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลิเวอร์พูลอยู่ด้วยนะครับยิงไปแล้ว24 ประตูในทุกรายการนะครับแล้วก็เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนี่ก็กดไปแล้ว17 ลูกแล้วก็ทำได้อีก9 แอสซิสต์ จริงๆก็คือเล่นข่าวนี้กัน2สื่อเลยนะครับมี football อินไซเดอร์ football อินไซเดอร์นี่บอกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่า The Athletic บอกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่คือไม่มีความต้องการที่อยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูล ถ้าดูจาก2สื่อนี้นี่แหมเราก็ต้องให้น้ำหนักทางด้าน The Athletic มากกว่านะครับก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นแสดงโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ก็น่าที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป เรื่องของทางด้านเลวานบ้างนะครับหลังจากที่ barcelona ต้องการอยากจะขายเลวานนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยของเขามันจะเพิ่มขึ้นในฤดูกาลหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับสปอร์ตสื่อในสเปนนี่ได้ออกมาดับความหวังของ barcelona เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีการระบุนะครับว่าทางด้านเลวานนี่ไม่มีความสนใจนะครับไม่มีความต้องการที่อยากจะย้ายออกจาก barcelona ทำให้บาร์ซ่านี่จะต้องไปขายนักเตะคนอื่นแล้วล่ะตอนแรกก็กะว่าจะขายเลวานนะครับเลวานนี่ก็ไม่อยากจะไปในลีกของซาอุอยู่แล้วก่อนหน้านั้นมีรายงานข่าวว่าถ้าหากจะย้ายออกจากทีมนี่ก็น่าจะไปเล่นในเมเจอร์ลีกครับยังคงมีสัญญาอยู่กับบ barcelona ไปจนกระทั่งถึงปี 2026 และตัวของเลวานนี่คือต้องการอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าไปจนกระทั่งสิ้นสุดสัญญาครับโหงานหนักละสำหรับทางด้าน barcelona จะต้องหาค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับรอจ่ายให้กับทางด้านเลวานครับ ทีนี้ก็ต้องไปหาขายนักเตะคนอื่นแล้วล่ะนะครับตัวของเลวานนี่เขาบอกว่าเขายังคงมีความมุ่งมั่นนะครับยังมีความปรารถนามีความทะเยอทะยานครับในการที่จะคว้าแชมป์กับ barcelona ต่อไป ในขณะที่ทางด้านเอเย่นต์ของเลวานนะครับก็คือปีนี่ซาฮาวีนี่ก็ไม่สนับสนุน barcelona นะครับไม่ไปคุยกับเลวานให้ด้วยเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าปีนี่ซาฮาวีนี่เขาก็เป็นเอเย่นต์ของฮันซี่ฟลิกด้วยฮันซี่ฟลิกก่อนอันนี้ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่า barcelona อาจจะพิจารณาดึงเข้ามาทำหน้าที่แทนที่ของชาบี้แต่ว่าชาบี้ยูเทิร์นครับตัดสินใจอยู่กับสโมสรต่อก็เลยทำให้ทางด้านปีนี่ซาฮาวีนี่ก็ไม่พอใจด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแหมตัวนักเตะก็ไม่ต้องการอยากจะย้ายนะครับจะไปโน้มน้าวเอเย่นก็ไม่ได้แล้วนะครับเอเย่นก็ขุ่นข้องหมองใจกันไปแล้ว barcelona นี่ก็มีนักเตะหลายๆคนนะครับที่อยู่ในข่ายว่าอาจจะโดนปล่อยออกจากทีมไปครับถ้าหากได้ราคาค่าตัวที่เหมาะสมครับ ทางด้านคาริมเบนเซม่าบ้างนะครับแหมก็ห่างเหินไปนานเหมือนกันนะครับสำหรับชื่อของพี่เบนซ์ หลังจากที่ย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบมากๆเลย คาริมเบนเซม่านี่เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี 2022 นะครับก็ย้ายออกจากทางด้านเรอัลมาดริดไปอยู่กับอัลอิติฮัดแบบฟรีๆเมื่อปีที่แล้วครับแต่ปรากฏว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับจริงๆแล้วในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่ก็มีทั้งเชลซีอาร์เซนอลรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ต้องการที่อยากจะให้ทางด้านคาริมเบนเซม่านี่ไปอยู่ด้วยแถมก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าจะกลับไปอยู่กับเรอัลมาดริดหรือเปล่า เบนเซม่านี่มีปัญหานะครับกับทางด้านนูโน่เอสปริโตซานโตนะก่อนที่เขาจะโดนไล่ออกไปนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นทางด้านมาเซโลกาลาโดก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยมีการมองนะครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับคาริมเบนเซม่านี่น่าที่จะย้ายออกจากทางด้านอัลอิติฮัดแหมรับค่าเหนื่อยสูงเหลือเกินนะครับ ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะไม่เหมือนกับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดนะครับไม่เหมือนกับมาเน่นะครับหรือว่าอีกหลายๆคนนะครับที่ย้ายไปอยู่ที่นั่นคาริมเบนเซม่านี่แหมต้องบอกนะครับว่าเอาชื่อไปทิ้งที่ลีกของซาอุครับ จริงๆแล้วก็มีนักเตะอีกหลายคนนะครับที่ย้ายไปเล่นในลีกของซาอุและไม่ประสบความสำเร็จหนึ่งในนั้นนี่ก็มีทางด้านโรเบโต ฟอร์มิโนด้วยนะครับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลก็เอาใจช่วยแล้วกันครับสำหรับทางด้านพี่เบนซ์ก็ตัดสินใจดีๆแล้วกันครับว่าจะอยู่กับอัลอิติฮัดหรือว่าจะกลับมาเล่นในยุโรปครับฝีเท้าของคาริมเบนเซม่านี่น่าที่จะเล่นในยุโรปไหวอยู่นะแต่ว่า คือไม่ได้ดูฟอร์มของพี่เบนซ์นานแล้วนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้สภาพร่างกายเป็นยังไงแต่ก็ยังคงเอาใจช่วยครับสำหรับทางด้านคาริมเบนเซม่า ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดสนามครับพบกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง เวสต์ฟาเรนสเตเดียมครับสนามของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งสามารถที่จะปราบเอาชนะทีมใหญ่ๆมาแล้วนะครับล่าสุดนี้ก็เอาชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้แต่ตอนแรกดีก็มองว่าไม่น่าจะผ่านแอตมาดริดมาได้นะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถที่จะฝ่าฟันเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ ในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงแหมทำสิ่งที่เหนือกว่าอีกนะครับหลังจากเกมแรกนี่แพ้ในบ้านแท้ๆนะครับกับทางด้าน barcelona แพ้ในบ้านตัวเองไป2-3แต่พอไปเล่นที่บ้านของบาร์ซ่าพวกเขาสามารถที่จะพลิกกลับมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์4-1บาร์ซ่านี่คือจุดเปลี่ยนก็คือใบแดงนะครับของทางด้านอาราโฮนั่นเอง ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คว้าแชมป์ลีกเอิงไปได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแชมป์ที่2แล้วของฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังเหลืออีก2แชมป์เนี่ยนี่ก็เป็นอีก1ทีมนะครับที่มีโอกาสจะคว้า4แชมป์ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ช่วงหลังผลงานไม่ดีเลยนะครับก่อนหน้านั้นนี่ก็เสมอกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแล้วก็เกมล่าสุดแพ้กับทางด้านอาร์แบไลป์ซิกไปแบบยับเยินครับ4-1แต่ว่าตอนนี้อยู่ในอันดับที่5นะครับยังคงมีลุ้นนะครับที่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ คู่นี้นี่คือเคยเจอกันมาแล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับสามารถที่จะผ่านเข้ามาเป็นอันดับที่1ของกลุ่มได้ครับ Group of Death เจอกัน2ครั้งนี่เล่นในบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอกันไป1-1นะครับแล้วก็ตอนไปเล่นที่บ้านของ PSG เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0ก็เรียกว่าดูแล้วอย่างนี้นี่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงก็เป็นต่ออยู่หน่อยๆนะครับ แล้วผลงานของทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ก็ไม่เลวทีเดียวเลยนะครับ10 เกมหลังสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับในบ้านของตัวเองนะครับที่เวสต์ฟาเลนสเตเดียมนี่แหละครับ เอาชนะไปได้6เกมนะครับแล้วก็สามารถที่จะยิงได้ถึง19ประตู ฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ผลงานเวลาออกเป็นทีมเยือนก็ไม่เลวทีเดียวนะครับ15เกมหลังของพวกเขาในทุกรายการเนี่ยชนะ12นะครับแล้วก็เสมอ3ครับเกมสุดท้ายที่พวกเขาแพ้ก็คือแพ้กับเอซีมิลานนะครับออกไปเล่นเป็นทีมเยือน2-1ก็ประมาณ6เดือนที่แล้ว สภาพความพร้อมของทั้ง2ฝ่ายนะครับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่เซบาสเตียนฮอยเลอร์ลงไม่ได้นะครับมาเล่นลงไม่ได้นะครับรวมถึงทางด้านเบเซบานี่ลงไม่ได้ครับเอเมเซนกับแมตต์ฮุมเมอร์นี่เดี๋ยวรอเช็คอาการอีกรอบหนึ่งนะครับถ้า สภาพพอไหวดีก็น่าที่จะลงเล่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางด้านฮุมเมอร์นี่แหละ ฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับลงไม่ได้แน่ๆเลยก็คือทางด้านคิมเปนเบ้นะครับริโก้แล้วก็ทางด้านเคอร์ซาวาครับแต่ที่ปัญหาครับแหมนักเตะก็ค่อนข้างจะฟิตทีเดียว หลายเกมหลังสุดที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะครับว่าฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่จะไม่ใช้บริการของ mbappe ส่วนใหญ่จะให้ mbappe เป็นตัวสำรองนะครับหรือไม่ก็ลงมาแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกครับเพราะนี่คือแผนงานของทางด้านหลุยส์เอริเก้อยู่แล้วนะครับเพราะต่อจากนี้ไปฤดูกาลหน้าจะไม่มี mbappe เพราะฉะนั้นลดบทบาทของ mbappe ลงแต่เกมนี้ครับยังไง mbappe ก็ต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างไม่ต้องสงสัยนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดอยู่นะครับของทางด้านศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แนวรุกของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงก็นำโดย mbappe นะครับมีทางด้านเดมเบเล่แล้วก็ทางด้านบาโคราครับนอกจากนั้นนี่ตัวสำรองก็ยังมีทั้งทางด้านกอนซาโลรามอสนะครับนักเตะที่เพิ่งจะยิงประตูตีเสมอในเกมล่าสุดให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงทางด้านมัวนี่ด้วยโหก็ต้องบอกนะครับว่าดูจากตรงนี้นี่ปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะเหนือกว่าอยู่หน่อยๆครับแต่ว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาแสดงให้เห็นมาแล้วนะครับเกมที่พบกับแอตเลติโกมาดริดใครๆก็มองนะครับว่าโอ้โหโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่คงจะยากครับที่จะสามารถพลิกกลับมาเอาชนะแอตเลติโกมาดริดแต่ว่าพวกเขาก็ทำสำเร็จมาแล้ว ความน่าจะเป็นเอาอีกแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ มองดูนี่เขาให้โอกาสทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่านะครับส่วนใหญ่แล้วจะมองไปที่เกมนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอแต่ว่าถ้าหากมีผู้ชนะพวกเขามองว่าจะเป็น PSG ครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ